สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1ค่ะ โรงเรียนศาสกาน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปให้หนู2หน้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหน้าที่ 10 แล้วก็หน้าที่ 11 ค่ะ เด็กๆทำเสร็จหรือเปล่าคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาล1มาอวดเพื่อนๆแล้วก็คุณครูด้วยนะคะ แต่ถ้ายังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ไปทบทวนพร้อมกันเลย ไปกันเลยค่ะ
พยัญชนะไทยมี 44 ตัว มาเรียนรู้เรื่องรูปและเสียงของพยัญชนะกันค่ะ ลองฟังเสียงของพยัญชนะ โดยใช้เมาส์เลื่อนไปที่พยัญชนะนั้น กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านฝึกท่องเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ต่อไปเราจะมาฝึกท่องฝึกร้องเพลง ABC กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
A B C D E F G H I J K L M O P Q R S T U V W X Y Z.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่น้องๆได้เห็นกัน เป็นแบบที่เรียกกันว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะขอรับ ต่อไปเรามาดูแบบที่เป็นตัวพิมพ์เล็กกันบ้าง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z. Boys and girls, come sing with me. Come and sing your ABC.
เย้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ฝึกท่องฝึกอ่านเป็นประจำสม่ำเสมอเด็กก็จะได้เก่งๆนะคะ ต่อจากเพลง ABC คุณครูจะพาเด็กไปร้องเล่นเต้นตามเพลง ในเพลงเอาเพลงอะไรดีคะ ในเพลง 1 ปีมี 12 เดือนค่ะ เราจะมาฝึกอ่านฝึกท่องตามคลิปกันเลยนะคะ ไปกันเลย
กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ เพลง 1 ปีมี 12 เดือน
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดี มกราคมเป็นเดือนแรกของปี ทั่วโลกสุขีในวันปีใหม่ เดือนสองคือกุมภาพันธ์ ส่วนเดือนสามนั้นมีนาคมแน่นอน เดือนสี่เมษายนหน้าร้อน เด็กได้พักผ่อน ปิดเทอมสบายหนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้เถอะนะ พฤษภาคมนั้นเป็นเดือนห้า เดือนหกฝนมามิถุนายนไง เดือนเจ็ดกรกฎาคม เดือนแปดสิงหาคมมีวันแม่จำได้ เดือนเก้ากันยายนจำไว้ ลำดับต่อไปตุลาคมเดือน10หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมี12เดือน หนึ่งปีนั้นมี12เดือน อย่าลืมเลือนจำไว้นะเออ พฤศจิกายนเดือน11แล้วเธอ น้ำคลองล้นเอ่อวันลอยกระทง สุดท้ายคือเดือน12ช่วยกันร้องว่าธันวาคมดังๆ สิ้นปีแล้วเด็กๆจงฟัง ตั้งความหวังเป็นคนดีทุกเดือน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รู้สึกผ่อนคลายอารมณ์กันแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กเข้าสู่บทเรียนค่ะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในรอบที่แล้วนะคะ ในคลิปที่แล้ว คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมด 2 หน้าค่ะ ก็คือหน้าที่ 10 และหน้าที่ 11 ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูก็จะพาเด็กไปทำหน้าที่ 12 และหน้าที่ 13 ค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน้าที่ 12 ค่ะ เปิดหรือยังคะ เปิดดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะมาดูค่ะหน้าที่ 12 ให้ทำอะไรนะคะ หน้าที่ 12 ค่ะ ให้เด็กต้องการสิ่งใดเมื่อเกิดปัญหา ถ้าเด็กๆเจอปัญหาเด็กๆจะใช้สิ่งใดในการช่วยแก้ปัญหา นะคะ ในหน้าที่ 12 นี้ เราจะมาดูรูปภาพแรกค่ะ รูปภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปเด็กผู้ชายค่ะ เป็นรูปเด็กผู้ชายถือฟุตบอล ถือฟุตบอลแล้วก็เสื้อผ้าเป็นยังไงคะ เสื้อผ้าสกปรกมอมแมมมากเลย ใช่ไหมคะ ทีนี้ เราจะแก้ปัญหายังไงคะ ถ้าเสื้อผ้าสกปรก เราต้องแก้ปัญหายังไง ในรูปแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปของเครื่องซักผ้า ถ้าเสื้อผ้าสกปรก เราจะต้องเอาใส่ที่ไหนคะ เอาใส่ในเครื่องซักผ้า ถูกต้องค่ะ ให้เด็กระบายสีเครื่องซักผ้านะคะ เสื้อผ้าสกปรกต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาใส่เครื่องซักผ้าซักให้สะอาดใช่ไหมคะ แล้วรูปที่2ล่ะ รูปที่เป็นทีวี เสื้อผ้าสกปรกเอาใส่ทีวีได้ไหมคะ มันจะทำให้หายสกปรกไหม ไม่ค่ะ ไม่หายสกปรก แล้วก็เราก็จะไม่ระบายรูปทีวี เราจะระบายรูปเครื่องซักผ้าแค่รูปเดียวเท่านั้น เพราะว่าถ้าเสื้อผ้าสกปรก เราจะแก้ปัญหาด้วยการ นำไปซักในเครื่องซักผ้านะคะ เก่งมากเลย ต่อไปรูปที่2ค่ะ รูปที่2เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปเด็กใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงกำลังอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับแผ่นขนมปัง ขนมปังเราจะทำยังไงคะ ในรูปที่1เป็นรูปเครื่องปั่น เราจะเอาขนมปังใส่เครื่องปั่นได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ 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 เครื่องปั่นก็จะปั่นน้ำผลไม้นะคะ แต่ว่าปั่นขนมปังไม่ได้นะคะ เราก็จะไม่ระบายรูปนี้ ส่วนรูปที่2ค่ะ รูปที่2เป็นรูปเครื่องอบ ขนมปัง เป็นรูปเครื่องอบขนมปัง ใช่ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ถือขนมปังต้องใส่ในเครื่องอะไรคะ ใส่ในเครื่องอบขนมปัง ไม่ใส่ในเครื่องปั่นนะคะ ฉะนั้นเราก็จะระบายสี เครื่องอบ ขนมปัง ให้ระบายสีแค่รูปเดียว รูปเครื่องปั่นเราไม่ระบายค่ะ เราจะระบายสีแค่รูปเครื่องอบขนมปังเท่านั้น ต่อไปมาดูรูปที่3ค่ะ รูปที่3เป็นรูปอะไรคะ รูปที่3เป็นรูป โอ้เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เหงื่อเต็มเลยร้อนมากเหงื่อนี่เป็นเม็ดออกเลย ร้อนค่ะเราจะแก้ปัญหาทำไมคะเราจะแก้ปัญหาด้วยอะไรจะได้ทำให้เด็กคนนี้คลายร้อนได้อะรูปแรก เป็นรูปพัดลมใช่ไหมคะ ถ้าเราร้อน เราต้องใช้พัดลมคลายร้อนใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะอ๋อถ้าเราร้อนเราต้องเปิดพัดลมพัดให้มันเย็นใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆระบายสี รูปพัดลมค่ะ ต่อไปรูปที่2เป็นรูปหลอดไฟ คลายร้อนได้ไหมคะคลายร้อนได้ไหมไม่ได้เราก็ไม่ระบายนะคะ เพราะไฟ เปิดให้แสงสว่างค่ะไม่ได้ให้คลายความร้อน ฉะนั้นรูปนี้นะคะเราก็จะระบายรูปแค่พัดลมเท่านั้นเพื่อจะคลายความร้อนอันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ 12 ค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปเราจะมาดูหน้าที่ 13 ค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 13 นะคะ หน้าที่ 13 ในหัวข้อใช้พยัญชนะอะไร รับประทานอาหาร ก็จะเป็นหัวข้อ ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กัน เราจะมาดูรูปแรก รูปแรกเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปเด็กผู้หญิงกับคุณแม่ใช่ไหมคะกำลังช่วยกันเลยช่วยกันทำน้ำส้มคั้นนะคะ ทำน้ำส้มคั้นแล้วก็จะมี ถ้าทำน้ำส้มคั้นต้องใส่อะไรคะ คั้นเสร็จแล้วต้องเทน้ำส้มใส่ไหน รูปแรกเป็นรูปถ้วย ใส่น้ำส้มปั่นใส่ถ้วยได้ไหม ไม่ได้ค่ะต้องใส่ในแก้ว น้ำส้มคั้นต้องใส่ในแก้วค่ะรูป ขวามือ รูปขวามือ รูปที่หนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปถ้วย น้ำส้มใส่ถ้วยได้ไหม ไม่ได้เราก็ไม่ลากเส้นไปหานะคะต่อไปรูปที่สองขวามือเป็นรูปอะไรคะ รูปแก้วค่ะ ใช่แล้วรูปแก้วน้ำค่ะน้ำส้มคั้นจะต้อง ใส่กับแก้วน้ำนะคะแล้วก็ลากเส้นเลยลากเส้นจากรูปไปหารูปแก้วน้ำ รูปที่กำลังทำน้ำส้มคั้นลากไปหาแก้วน้ำเลย ถูกต้องค่ะต่อไป รูปที่สอง รูปที่สองทำอะไรคะ คุณแม่กับคุณลูกผู้ชายกันมันทำอะไรคะ อ๋อกำลังทำแกงจืด ก็กำลังทำแกงจืดแล้วลูกชายก็พูดว่าแม่ครับ ถ้าผมทำแกงจืดผมต้องตักใส่ในไหนคะ อยู่ด้านขวามือเป็นแก้วน้ำตักแกงจืดใส่แก้วได้ไหมใส่แก้วน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้เราก็ไม่ลากเส้นไปหา ทีนี้มาดูรูปข้างบนขวามือเป็นรูปถ้วย เราต้องตักแกงจืดใส่ไหนคะ ถูกต้องเราต้องตักแกงจืดใส่ในถ้วยนะคะถึงจะเหมาะสมกัน ก็จะลากเส้น จากจุดที่เป็นรูปผู้ชายนะคะแล้วก็รูปคุณแม่กำลังทำแกงจืดโยงเส้นไปหาถ้วยเลยนะคะโยงเส้นไปหาถ้วยด้านขวามือนะคะด้านขวามือข้างบน เด็กๆพอเข้าใจไหม นะคะถ้า เราทำน้ำส้มคั้นในรูปแรกเราต้องโยงเส้นมาหาแก้วน้ำค่ะแล้วก็รูปที่สองถ้าเราทำแกงจืดกับคุณแม่เราต้องตักแกงจืดใส่ถ้วยค่ะให้ลากเส้นไปหาถ้วยเลยช่วยใส่แกงจืดถูกต้องค่ะ ต่อไป มาดูหัวข้อต่อไปค่ะ ฟังข้อความและระบายสีภาพ ที่เป็นคำตอบ ใน ช่องรูปแรกนะคะก็จะเป็นรูป แม่ครัวใช่ไหมคะแม่ครัวอยู่ที่โรงอาหารก็จะมีเด็กเข้าแถวไปต่อแถวรับอาหารกลางวัน เด็กๆควรเลือกภาชนะแบบใด ที่ใส่อาหารได้หลายอย่างไม่ปนกัน ไม่ปนกัน เราจะมาดูนะคะว่าเวลาที่ เราไปโรงเรียนเราเข้าแถวเอาอาหารแล้วจะต้องใส่อะไรคะ ที่อาหารจะได้ไม่ปนกัน รูปแรกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปถาดหลุม ถาดหลุมก็จะมีจำนวนช่องในการใส่หลายช่องใช่ไหมคะ 3-4 ช่องขึ้นไปในถาดหลุม อาหารจะปนกันไหม ไม่เลยนะคะตรงกลางก็จะใส่ข้าว ตรงที่เป็นหลุมรอบข้างก็จะไว้ใส่อาหารแกงจืดก็ได้ใส่ขนมก็ได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องใส่ตรงไหนคะอาหารถึงจะได้ไม่ปนกันต้องใส่ถาดหลุมค่ะใช่แล้วเด็กๆต้องระบายสีรูปแรกที่เป็นถาดหลุมนะคะ ต่อไปรูปที่2เป็นจานใบเดียว เป็นจานใบเดียว ถ้าใส่อาหารมันต้องปนกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราจะไม่ระบายสีรูปนี้ เราจะระบายสีรูปที่1ก็คือจานหลุม ระบายสีรูปที่1จะเป็นจานหลุม ระบายให้สวยงามเลยนะคะ ที่อาหารจะได้ไม่ปนกัน การบ้านของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็จะมี2หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่12 แล้วก็หน้าที่13ค่ะ อยากจะให้เด็กๆทำเองนะคะ แต่ให้ท่านผู้ปกครองแนะนำนะคะ ชี้แนะให้เด็กทำแล้วก็ให้เด็กทำเอง ฝึกเขียนฝึกระบายสี ฝึกลากเส้นด้วยตัวของตัวเองนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย พอทำเสร็จแล้วต้องถ่ายรูป แล้วก็ส่งไม้ในไลน์กลุ่มอนุบาล1มาอวดเพื่อนๆแล้วก็อวดคุณครูด้วยนะคะ เย้ ก่อนจะจบคลิปนี้คุณครูอยากจะฝากเลย ทุกๆคลิปครูก็จะฝากสม่ำเสมอเลยนะคะ เกี่ยวกับให้เด็กฝึกท่องฝึกอ่านเป็นประจำสม่ำเสมอเลย แล้วก็อย่าลืมเรื่องความสะอาดคุณครูก็ได้ให้คลิปสอนการล้างมือ7ขั้นตอนไปแล้ว อยากจะให้เด็กอยู่บ้านหัดทำค่ะ เวลาจะล้างมือก็หัดทำล้างฝ่ามือซอกนิ้วหัวแม่มือ หลังมือใช่ไหมคะเกาหน้ามือเลยข้อมืออะไรเงี้ย ให้ทำความสะอาดเป็นประจำสม่ำเสมอด้วยสบู่เหลวก็ได้นะคะ เวลาออกไปข้างนอกก็สวมใส่แมสเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออกนอกบ้านมา ให้อยู่บ้านกับคุณพ่อกับแม่แล้วก็ดูคลิปคุณครูสอนแล้วก็ทำเขียนหนังสือที่บ้านเนาะ จะได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ